เขาบอกว่า ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ครับ ก่อนที่ สรีระร่างที่ไร้วิญญาณของผู้วายชน จะมารายกลายเป็นธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ กระผมขออนุญาตนำเรียน ชีวประวัติโดยสังเขป ของคุณพ่อเจริญพรหมน้อย
หกใช่ไหมพี่หมด
หากผิดพลาดประการใด
ยี่สิบสามหาหมออีก
กระผมขอกราบประทานอภัย ไว้ณโอกาสนี้ คุณพ่อเจริญพรหมน้อย เกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง
ว่า เข้าของตะเตียนะ
ที่จังหวัดพิจิตร
เข้าไปตะเตียนะ
เป็นบุตรชาย ของคุณพ่อล่า คุณแม่ทองสุขพรหมน้อย มีพี่น้องร่วมสายโลหิตเดียวกันทั้งหมด สามคนดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายสมศักดิ์พรหมน้อย เสียชีวิตแล้ว สอง นายสำราญพรหมน้อย ยังมีชีวิตอยู่ สาม นายเจริญพรหมน้อย
เปลี่ยนน้ำ
ผู้วายชนเจ้าของประวัติ
เต็ง
คุณพ่อเจริญพรหมน้อย จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ณโรงเรียนในจังหวัดพิจิตร หลังจากที่ท่านได้จบการศึกษา ก็ได้ออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม จนอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ จึงได้กราบลาอุปสมบทเป็นเวลาหนึ่งพรรษา และได้ลาสิกขาออกมา จนเมื่อถึงวัยอันควร
ไม่ไม่
ได้สมรสกับ
ไม่ว่า
คุณแตงอ่อนพรหมน้อย มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน คือ
เบอร์ เบอร์อยู่แล้ว
หนึ่ง นางสาวรุ่งราวัลย์พรหมน้อย ปัจจุบันประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป สอง นายจตุรงค์พรหมน้อย ปัจจุบันประกอบอาชีพที่จังหวัดชลบุรี
บอกเขาที่
หลังจากที่คุณพ่อเจริญพรหมน้อย ได้แต่งงานกับคุณแม่แตงอ่อนแล้ว
ที่ไปดู
ก็ได้พาครอบครัว
เนี่ยทำ
ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยการประกอบอาชีพด้านการเกษตรได้สักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นจึงได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรี โดยการประกอบอาชีพค้าขาย
เบอร์เป็นตัวของ
จนถึงปัจจุบัน
อืม
ซึ่งคุณพ่อเจริญพรหมน้อย
ยาเขา เบอร์นี่แหละ
ท่านเป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีจิตที่ดี ขยันมุ่งมานะ ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย
ขนาดพระแค่สี่องค์นั่นนะ
และย่อท้อต่อความยากลำบาก ภายใต้อุดมคติที่คุณพ่อเจริญได้ตั้งเอาไว้ว่า ยอมลำบากในวันนี้ เพื่อความสุขสบายของครอบครัวในวันข้างหน้า ถึงแม้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง จะแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของคุณพ่อเจริญ แต่คุณพ่อเจริญนั้น ยอมอดทน สู้ทน เพื่อความสุขสบายและความอยู่ดีกินดี ของครอบครัว คุณพ่อเจริญนั้น เป็นคนที่รักครอบครัว อย่างเสมอต้นเสมอปลาย และเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับลูกๆหลานๆและคุณพ่อเจริญนั้นก็ดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ตลอดเสมอมา สำหรับกับเพื่อนบ้าน คุณพ่อเจริญนั้น ก็เป็นคนมีน้ำใจ จึงเป็นที่รักใคร่ของทุกคน โดยปกติแล้วคุณพ่อเจริญนั้นไม่เคยเจ็บป่วย ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาล และดำเนินชีวิตตามปกติตลอดมา แต่ร่างกายของคนเรานั้นไม่ใช่เหล็กไหล ความเจ็บป่วย และย่อมเข้ามาโดยที่เราทุกคนไม่เคยรู้ตัว ซึ่งคุณพ่อเจริญ มีอาการปัสสาวะเป็นเลือด ลูกๆจึงพาคุณพ่อไปพบแพทย์และทำการรักษา ที่โรงพยาบาลชลบุรี
ผมถามยังไม่คุยเลย
แต่อาการของคุณพ่อนั้นไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดหนักลงทุกวัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อันที่จริงแล้ว เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเรา เพิ่งจะมามีเราเมื่อไม่นานนี้ และอีกไม่นานก็จะไม่มีเรา แต่ก่อนที่จะไม่มีเรา จงเร่งสร้างแต่ความดี ก่อนที่จะไม่มีเรา อนิจจาวัฏสังขารา ชีวิตมนุษย์เกิดขึ้นทรงอยู่และดับไป วันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที คุณพ่อเจริญพรหมน้อย ได้จาก ลูก หลาน ญาติพี่น้องไป ด้วยอาการสงบ ที่โรงพยาบาลชลบุรี สร้างความโศกเศร้าเสียใจ ให้กับลูกหลาน และญาติพี่น้อง สิริอายุรวมแล้วได้ หกสิบสี่ปี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตของคนเรานั้น ก็เปรียบเสมือนละครทุกตอนทุกบท มีโศกสลดปนเศร้า เคล้าสุขสันต์ มีหัวเราะมีร้องไห้ รักใคร่กัน ที่สุดนั้นเมรุเผาศพจบการแสดง